ทีมชาติอังกฤษเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติยูเครนซิลชัย สอง นัดรวดนำจ่าฝูงกลุ่ม ซี ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม ซี นัดที่ สอง เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษเปิดสนามเวมบลีย์รับการมาเยือนของยูเครน เปิดฉากครึ่งแรกมาถึงนาทีที่ สามสิบเจ็ด อังกฤษได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ จากจังหวะที่แฮร์รี่เคนเปิดบอลไปฝั่งขวาให้บูกโยซาก้าเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษบอลเลยมาถึงแฮร์รี่เคนที่เติมมายิงเข้าไปตุงตาข่ายจากนั้นนาทีที่ สี่สิบ อังกฤษหนีเป็น สองต่อศูนย์ จอร์แดนเฮนเดอร์สันจ่ายบอลให้บูกโยซาก้าพาบอลหนีแข้งยูเครน ก่อนซัดด้วยซ้ายจากหน้าเขตโทษบอลโค้งเข้าไปอย่างสุดสวย ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ จบเกมทีมชาติอังกฤษเอาชนะยูเครนไป สองต่อศูนย์ ชนะ สอง นัดรวดนำจ่าฝูงกลุ่ม ซี